สวัสดีครับผมรณชัยนะครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สเริ่มต้นในหัวข้อ How to get start ซึ่งคุณจะเข้าใจถึงวิธีที่สร้างอิสรภาพให้กับตัวคุณเองนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายมาก่อน ไม่ใช่ขายตรงไม่ดีครับ ผมไม่ชอบวิธีการนำเสนอของแต่ละคนมากกว่า คนที่มาชวนเราเนี่ยมาง้อมาตื้อเราไม่สนใจเขาก็ไม่พอใจอีก คุณคงเคยเจอใช่ไหมครับ มีอยู่วันหนึ่งผมเพิ่งติดตั้งอินเทอร์เน็ตอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงท่องเว็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นแบนเนอร์ Work at Home ระบบการทำงานจากที่บ้าน แล้วก็มีโชว์ว่ามีรายได้หลักแสนมันคืออะไรครับ เราทำโรงงานแทบตายหมุนเงินตัวเป็นเกลียวกว่าจะได้กำไรเป็นแสนเนี่ยมันเหนื่อยนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลเข้าไป มีคนโทรมาเชิญผมให้ไปเรียนรู้ผมก็ได้เข้าวงการเครือข่ายโดยที่ผมไม่รู้ตัว ผมตื่นเต้นนะครับมีได้ไปต่างประเทศด้วยเหรอมีประชุมนานาชาติอยากไปบ้างอยู่โรงงานมาตลอดไม่เคยได้ไป เห็นโอกาสว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันง่ายนะ เราดูทีวีเห็นโฆษณาไหมครับขายขนมขายของเราไม่สามารถซื้อของในทีวีได้ต้องไปซื้อที่ร้านค้า แต่อินเทอร์เน็ตนะครับดูปุ๊บพอเราสนใจกรอกข้อมูลสั่งซื้อได้เลยนะครับมันสามารถสื่อสารกันได้ด้วยดังนั้นเหมาะกับคนที่อยากทำธุรกิจอยู่กับบ้านได้เพื่อนน้อยก็ทำได้และยังประหยัดเวลาในการเดินทางอีกนะครับ ผมทำธุรกิจเครือข่ายอย่างจริงจังเลยตอนนั้นนะฮะ สามารถมีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนเหมือนกันนะครับมันง่ายครับถ้าเราจริงจังที่จะทำมัน แต่ผมก็ทำธุรกิจนั้นต่อได้ไม่นานเพราะธุรกิจนั้นเนี่ยต้องหาคนที่มีเงินลงทุนสูงๆถึงแม้ว่าดีจริงแต่สร้างเครือข่ายยากแล้วก็หยุดทำธุรกิจไป ทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยทำเพื่ออะไรเงินหรือรายได้อะอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นถ้าเรามีหัวการค้า วันนี้ผมจะมาสอนคุณให้คุณเข้าใจถึงว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยใช่อิสรภาพเหมือนผมหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นอย่าพูดถึงอิสรภาพเลยครับเอาเพียงว่าถ้าคุณมีรายได้เสริมเนี่ยเพิ่มขึ้นสักเดือนละ 5,000 บาทรวมกัน4เดือน 20,000 แล้วนะครับอยากทำอะไรครับอยากได้อะไร หลายคนเนี่ยมีรายได้เพิ่มไปทานอาหารดีๆ คุณลองนึกถึงตอนที่คุณถูกหวยสิครับพาไปเลี้ยงไหมฮะ เห็นไหมครับว่าการที่เรามีเงินเพิ่มขึ้นมันมีความสุขเราไม่ได้ถูกหวยกันบ่อยๆใช่ไหมครับดังนั้นการที่เราจะมีรายได้เสริมมากขึ้นเราต้องสร้างรายได้เสริมให้ถูกวิธี พอเรามีเงินเพิ่มขึ้น สามารถซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ได้ไหมครับ ทำตัวเองให้ดีขึ้นใส่เสื้อผ้าใหม่เป็นไงมีคนเข้ามาชมมีคนมาถามไปซื้อที่ไหนมาดูดีจังมันมีความสุขนะครับ บางคนอยากได้มือถือ BB สักเครื่องหนึ่ง iPhone สักเครื่องหนึ่งแต่บางคนสิครับมีโทรศัพท์เข้ามาต้องมาแอบรับอ่ะอายเพื่อนครับไม่อยากให้เพื่อนเห็นโทรศัพท์ของเรารุ่นมันโบราณมากๆถ้าเราได้เราเพิ่มมากขึ้นซื้อทีวีจอใหญ่ๆได้ไหมครับติดตั้งชุด home theater ลงไปอีก ในทีวีมันแก้วแตกดังเปรี้ยมันก้องกังวานมันใสเหมือนที่เราทำตกแตกเองอีกเป็นสามมิติ มันเป็นความสุขนะครับคุณต้องลองสัมผัสเอง แล้วเรื่องหลายคนที่ไม่คาดคิดเรื่องของการเจ็บป่วยไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นมาแต่เราก็เลี่ยงไม่ได้ แล้วเมื่อเราเจ็บป่วยเนี่ยคุณเตรียมเงินไว้เท่าไหร่แล้วครับคุณไปโรงพยาบาลไหนครับ ถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐ ต้องไปจองคิวตั้งแต่ตี 4 ตี 5เผลอๆการรออาการหนักกว่าเดิมอีกรอจนทนไม่ไหวนะแต่ถ้าเราเลือกได้ไปโรงพยาบาลเอกชน มีพยาบาลสาวๆสวยๆมาต้อนรับคุณอย่างดี มีรถเข็นมารอคุณตั้งแต่คุณยังไม่ทันลงจากรถอ่ะ บางทียังไม่ถึงหมอเลยหายแล้ว บางคนต้องไปคลอดลูกเตรียมเงินไว้เท่าไหร่แล้วครับ คลอดทีเป็นหนี้เป็นสินกันเลย หรือว่าแพทย์ไม่ต้องหมอตำแยข้างบ้านก็ได้ นะตั้งแต่ท้องจนคลอดคลอดแล้วก็เป็นทารกดูแลช่วงทารกอีกคุณคิดว่าตอนนั้นน่ะคุณยังทำงานได้เต็มที่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ คนส่วนใหญ่ต้องออกจากงานเพื่อมาเลี้ยงลูก การมีลูกนั้นน่ะคุณต้องใช้เงินอีกเท่าตัว ทั้งของใช้เด็กทั้งเสื้อผ้าเด็ก แล้วเด็กไม่ใช่ตัวเล็กอย่างนั้นอยู่ตลอดนะครับโตขึ้นทุกปี นะเสื้อผ้ารองเท้าต้องเปลี่ยนใหม่ทุกปี เป็นภาระที่เราต้องรับผิดชอบ หลายคู่ครับอยู่กันไปไม่รอดเมื่อมีลูกเพราะไม่มีเงินใช้เงินไม่พอใช้ มีคนบอกว่า ฉันมีรายได้เพียงพออยู่ละพอจริงหรือเปล่าครับไม่ใช่พอแค่คุณนะครับคุณต้องเพียงพอสำหรับคนรอบข้างด้วย มันเป็นภาษีสังคม เพื่อนแต่งงานทิ้ง เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยนะครับ เรายังต้องแต่งตัวให้สวยทั้งแต่งหน้าชุดไปงานบางคนถึงขนาดต้องตัดชุดใหม่เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเราควรมีรายได้ที่มากพอมากพอที่จะเหลือเก็บด้วย ไม่ใช่ว่ามีแค่พอใช้ไปวันๆนี่เป็นเพียงตัวอย่างเบื้องต้นนะครับว่าทำไมต้องมีรายได้เสริม แต่สำหรับคนที่มีเงินมากพอแล้วก็มีฝันที่ใหญ่ขึ้นละ วางแผนเรื่องอนาคตละ แน่นอนอยากจะมีรถสักคันหนึ่ง เอาคันไหนดีครับมีรถสักคันหนึ่ง เห็นคนอื่นเขามีรถกันเยอะแยะ เราต้องมีบ้างสิมันสบายกว่ากันนะครับ คุณลองนึกถึงภาพบรรยากาศนะนั่งในรถแอร์เย็นๆฟังเพลงเพราะๆวันดีคืนดีนึกอยากจะทานอาหารทะเลริมทะเลก็ขับรถไปที่ชายทะเลเลยสบายครับนี่คือชีวิตของคนที่มีรถ มีรถแล้วก็อยากจะมีแล้วมีบ้านหรูๆวันเนี้ย คุณทนอยู่บ้านหรืออยากอยู่บ้านครับ บ้านเดี่ยวหรูๆสักหลังหนึ่งสงบร่มรื่นเหมือนคุณอยู่รีสอร์ททุกวันน่ะ มันมีความสุขนะครับมันเป็นหนึ่งปัจจัยเลยที่อยู่แล้วมีความสุข คุณเคยดูรูปพวกสถานที่ท่องเที่ยวหรูๆไหมครับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอย่างเงี้ยที่เที่ยวต่างประเทศตรงนู้นตรงนี้เต็มไปหมดเลย การที่เราดูรูปกับการที่เราเดินทางไปดูด้วยตาตัวเองเนี่ยอะไรมีความสุขกว่ากันครับ มันเป็นกำไรชีวิตนะครับเกิดมาชาตินึงเนี่ยต้องไปให้ได้ เราเหนื่อยมาทั้งปีทำไมไม่ให้ของขวัญแต่ตัวเราเองบ้างนะครับ แล้วคุณได้สิทธินั้นแล้วหรือยัง ก็ย้อนกลับมาเรื่องเดิมคือเรื่องเงิน ถ้าเราพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยเมื่อก่อนหลายคนบอกว่าอยากมีเงินฝากในธนาคารเย็นๆคุณคิดว่ามีเงินเท่าไหร่ถึงพอครับ ที่ให้เราเนี่ยอยู่อย่างสุขสบายเลยกี่ล้านดีสัก20 ล้านดีไหมครับ ถึงจะพอใช้ หรืออีกแบบหนึ่ง มีเงินไหลเข้าบัญชีคุณทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไม่ต้องมากครับสัก 50,000 บาทสำหรับคนที่ภาระน้อยแค่ 50,000 เนี่ยคุณก็มีเงินเหลือกินเหลือใช้ละในแต่ละเดือน บางเดือนคุณป่วยทั้งเดือนก็ยังมีรายได้ 50,000 บาทเข้ากระเป๋า หยุดทำงานไป1 ปีเลี้ยงลูกอ่อนก็ยังมีรายได้เข้ากระเป๋าอีก 50,000 50,000 50,000 ทุกเดือนไป นี่เขาเรียกว่ารายได้ที่เข้าอย่างไม่ขาดสายครับ ทั้งหมดที่ผมพูดถึงเนี่ยหมายถึงอิสรภาพไงนะครับมีเงินเข้าทุกเดือนทุกเดือนและยังมีเงินเหลือเก็บอีกมีบ้านสวยๆมีรถหรูๆมีทุกอย่างพร้อมครับมันมีความสุขเที่ยวต่างประเทศปีละหนอีกคุณต้องการมีชีวิตแบบนี้หรือเปล่า คุณมีเวลาทำงานเนี่ย40 ปีเท่านั้นตั้งแต่อายุ 20 ถึง 60 วัยที่เรามีแรงอยู่นะครับ บางคนน่ะเพิ่งจบใหม่อายุยังน้อยเวลายังเหลืออีกเพียบ แต่บางคนอายุเหลือน้อยละเวลาทำงานเหลือน้อยละ ต้องตั้งหลักให้ดีนะครับว่าจะทำอะไร พลาดมาหลายปีละยังไม่มีอิสรภาพกับเขาสักทีนึง วันนี้คุณต้องตั้งหลักละ เพื่อให้คุณสุขสบายขึ้นหลังเกษียณ ไม่ใช่ต้องดิ้นรนดิ้นรนไปจนตลอดชีวิตคุณน่ะเกษียณก็ยังต้องดิ้นรนอยู่อีก คุณต้องคิดตั้งแต่วันนี้ละ เก็บเงินครึ่งหนึ่งของรายได้ที่คุณหามาได้เพื่อไว้ใช้หลังเกษียณหรือใช้ยามฉุกเฉิน คุณเก็บได้เท่าไหร่แล้วครับ และวิธีที่สร้างรายได้เพื่อให้เรามีอิสรภาพให้เรามีทุกอย่างได้อย่างที่เราต้องการมีวิธีไหนบ้างเรามาดูกันครับ อาชีพที่ยอดฮิตฮิตมากใครๆก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับคือการขายแรงงานขายเวลาของตัวเองนะครับ การเป็นพนักงานลูกจ้างหรือราชการ ผมมักจะถามเสมอว่า วันนี้เนี่ย คุณขายแรงงานขายเวลาราคาถูกเกินไปหรือเปล่าครับ การเป็นลูกจ้างเนี่ยมีโอกาสรวยไหมครับเคยเจอไหมครับว่าทำงานลูกจ้างจนรวยอ่ะมีไหมครับแทบไม่เจอเลยถูกไหมครับ แล้วถามว่าตอนคุณอายุ60ปีเกษียณอายุเรายังทำงานในตำแหน่งเดิมที่เราทำอยู่ได้หรือเปล่าครับตกงานไหมครับ แล้วที่สำคัญงานที่เราทำสามารถเป็นมรดกให้ลูกหลานทำต่อได้หรือเปล่าครับมันเป็นไปไม่ได้ หลายคนจึงส่งลูกหลานให้เรียนสูงๆปลูกฝังลูกทุกวันเลยเรียนสูงๆนะลูกจบมาหางานดีๆทำเป็นเจ้าคนนายคน นั่นหมายถึงคุณกำลังสอนลูกให้ไปเป็นลูกจ้างตั้งแต่ยังเรียนไม่จบใช่ไหมครับ ต้องถามอีกครั้งว่า จะเป็นลูกจ้างไปอีกกี่ชั่วอายุคน จริงๆแล้วเนี่ยควรสอนลูกให้ทำการค้าให้เป็น และความก้าวหน้าของเราเนี่ยในการทำงานเนี่ยขึ้นอยู่กับใครครับ เราทำงานดีหรือไม่ดีแค่ไหนก็ตามอยู่หัวหน้างานเป็นผู้กำหนด ปีหนึ่งขึ้นเงินเดือนบ่อยไหมครับแค่ประกาศว่าขึ้นแรงงานขั้นต่ำ ข้าวแกงน้ำตาลไข่ไก่ขึ้นไปก่อนล่วงหน้าแล้วครับ ยังไงยังไงค่าแรงก็ขึ้นตามไม่ทันเขาเรียกว่าเงินเฟ้อไงครับจะเพิ่มขึ้นทุกปี นี่คือชีวิตอันแสนสุขของคนหมู่มากที่เรียกว่าลูกจ้าง ก็เงินไม่มีเนี่ย ใช่ครับ แล้วเราจะไม่มีเงินไปอีกนานแค่ไหน บางคนเนี่ยเป็นลูกจ้างอยู่ดีๆนะครับเจอวิกฤตเศรษฐกิจ ถูกบังคับให้เป็นเจ้าของธุรกิจโดยไม่ทันตั้งตัวเพราะเขาบีบให้ออกจากงาน ต้องนำเงินเก็บทั้งชีวิตเนี่ยมาลงทุนทำการค้า ทั้งที่ไม่มีความชำนาญมาก่อนเลย ไม่เคยฝึกมาก่อนเลยไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลย และการเปิดร้านค้าหรือเปิดท้ายขายของเนี่ย ผมกล้าบอกเลยครับ ไม่ต่ำกว่า 50,000 แต่มันเป็นความภาคภูมิใจนะครับการที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย โอ้ฉันมีกิจการเป็นของตัวเองโทรบอกเพื่อนฉันเปิดร้านนะมาอุดหนุนกันหน่อยมาอุดหนุนกันหน่อยแรกๆอ่ะดีทั้งนั้น แต่คุณคิดว่าธุรกิจทุกธุรกิจมันสามารถไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าครับ มีปัจจัยอื่นอีกเยอะที่เราไม่รู้ถูกไหมฮะ เริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะดี แต่ทุกธุรกิจ มันมีความเสี่ยงอยู่ตลอดไม่ใช่ว่าวันนี้ดีหรืออีก3 เดือนมันจะดีหรืออีก2 ปีมันจะดี มันมีโอกาสพลิกเปลี่ยนขึ้นได้ตลอดเวลา ที่สำคัญคุณยังไม่พ้นจากความเป็นลูกจ้าง เพียงแค่คุณเปลี่ยนมาเป็นลูกจ้างของตัวเองครับ ซึ่งมันโหดกว่าการเป็นลูกจ้างของคนอื่นอีกนะครับ เพราะการเป็นลูกจ้างคนอื่นเนี่ยทำ8 ชั่วโมงแล้วเลิกแล้วเลิกกัน บริษัทจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ขาดทุนยังไงเราก็ไม่เกี่ยว แต่การที่มีกิจการเป็นของตัวเองเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณต้องรับผิดชอบต้องดูแล 2-3 ปีเนี่ยบางทีไม่เคยไปดูหนังเลยหรือบางคนเนี่ยไม่เคยมีโอกาสไปเที่ยวต่างจังหวัดเลย ไปไหนไม่ได้ต้องเฝ้าร้าน มีเงินสดเข้ากระเป๋าทุกๆวันก็จริงอะแต่ขาดอิสรภาพ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวและประสบความสำเร็จอะเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเขาต้องมีศักยภาพมีฝีมือหรือมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นจริงๆกิจการเริ่มใหญ่โตขึ้นอยากขยายสาขาไหมครับ ขยายสาขาแบบไหนดี เปิดเองหลายสาขาดีไหมครับขนาดสาขาเดียวเราก็ยังยุ่งขนาดนี้ละ แล้วมีสัก10 สาขาเนี่ยไม่ตายแล้ว แต่ก็มีคนหัวใสครับคิดระบบแฟรนไชส์ขึ้นมา ขายลิขสิทธิ์ขายความสามารถขายระบบขายสูตรเด็ดต้องมีแบรนด์ แล้วก็ต้องมีคนนิยมแบรนด์เราด้วยนิยมของของเราด้วย กว่าคนจะมายอมซื้อแฟรนไชส์ของคุณเนี่ยมันยากนะครับ บางทีพอเขาทำเป็นเขาคืนลิขสิทธิ์มาสร้างแบรนด์แข่งกับเราอีก คนที่มีเงินเก็บเยอะๆล่ะเขาทำให้เงินเขางอกเงยด้วยการลงทุนทางด้านสินทรัพย์แต่ต้องเลือกสินทรัพย์ที่ดีนะครับ เอาไปสร้างตึกสร้างสำนักงานสร้างหอพักให้เช่าทุกเดือนเก็บค่าเช่ามีรายได้จากค่าเช่าทุกๆเดือนเป็นมรดกนะครับบางทีสบายไปถึงลูกถึงหลานเลย แต่คุณต้องมีเงินทุนเป็น10 ล้านนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยมีเงินแบบนั้นหรือเปล่าครับ คนอย่างเราๆหรือคนทั่วไปอย่างนี้ทำอะไรดี ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจครับ เรียกว่า Network Marketing หลายคนเนี่ยยังไม่เคยได้ยิน แต่หลายคนรู้จักดี Network Marketing เป็นธุรกิจที่เอาจุดเด่นของหลายๆธุรกิจที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดเอาจุดดีของทุกอย่างเอามาอยู่รวมกัน เราทำหน้าที่เล็กๆของระบบเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเราเอง ซึ่งมันมีระบบให้เราอยู่แล้วเราทำในส่วนของ Marketing ไม่ใช่เซลล์เรียกว่าทำการตลาดดังนั้นธุรกิจเครือข่ายเปรียบเสมือนยารักษาโรคสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนอนาคตตัวเองต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนสูงเพียงแค่คุณสละเวลาของคุณในการทำงานนิดนึง โดยที่ เราไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครด้วยเพราะเราคือเจ้าของธุรกิจ ไม่ต้องไปมีร้านค้าให้วุ่นวายและที่สำคัญคุณสามารถขยายสาขาขยายแฟรนไชส์ได้อย่างไม่มีลิมิต ขยายที่ทุกที่ทุกเวลาตรงไหนก็ทำได้ครับ ผลลัพธ์คืออิสรภาพเที่ยวต่างประเทศมีรายได้อย่างไม่ขาดสายอีกทั้งยังเป็นมรดกให้ลูกหลานสานต่อได้อีกนะครับ ดังนั้นงานของธุรกิจเครือข่ายหรือ Network Marketing คือทำการตลาดสร้างคนหาผู้ร่วมธุรกิจ